พูดถึงชื่อเอ๋ปารีณาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐมีเรื่องให้ต้องพูดถึงเยอะเลยนะครับวันนี้ที่จะมาพูดถึงเนี่ย จะข้ามเรื่องของคุณบุ๋มปนัดดาไปก่อนเพราะเหมือนมันก็จะจบละก็อยู่ที่ว่าทั้งสองคนจะติดใจกันแล้วจะรบกันต่อหรือว่าจะไปดำเนินคดีกันต่อหรือเปล่านะครับแต่จริงๆเมื่อพูดถึงคุณเอ๋เนี่ยนะครับเธอเนี่ยเปิดศึกหลายด้านมากนะครับต้องใช้คำว่าเปิดศึกหลายด้านมาก คุณบุ๋มปนัดดาไม่ใช่คนแรกนะครับที่คุณเอ๋เข้าไปไฟมา ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะขนาดประธานชวนเนี่ยนะครับเป็นผู้อาวุโสเป็นที่เคารพของบรรดานักการเมืองรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับคุณเอ๋แกยังซัดมาแล้วเลยนะ คุณเอ๋ยังเคยซัดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกครับที่คุณบุ๋มโดนเมื่อพูดถึงคุณเอ๋แกก็ขยันซัดหลายคนเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่เป็น คู่อริตัวฉกาจโดยตรงแล้วก็เป็นมวยคู่แรกของสภาชุดนี้ ก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือระหว่างเอ๋ปารีณากับ ช่อพรรณิกาวานิชอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ จำได้ไหมครับตอนเปิดศึกกันในช่วงการเปิดสภาใหม่ๆเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันเป็นจำนวนมากเนี่ยคุณบุ๋มกับคุณเอ๋ก็ต้องดูเป็นตัวอย่าง ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับจะเปิดคดีกันอีกก็จะมีสถานการณ์เดียวกับคุณช่อกับคุณเอ๋เนี่ยที่ทุกวันนี้ก็แทบไม่มีวันว่างนะครับนอกเหนืองานการของตนเองแล้วเนี่ยก็ต้องเที่ยวไล่เที่ยวขือไปโรงพักหรือว่าไปขึ้นศาลเพราะแต่ละคดีกว่ามันจะจบเนี่ยนะมันไม่ใช่สั้นๆมันว่ากันเป็นหลักปีขึ้นไปเลยนะครับคุณผู้ชม อย่างล่าสุดเนี่ยเอ๋ปารีณาก็เคยแจ้งความดำเนินคดีกับช่อพรรณิกาเอาไว้ คดีมันไม่ได้หายไปนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวเท่านั้นเอง ล่าสุดทางสน.ลุมพินีนะครับ เขาออกหมายเรียกให้ช่อพรรณิกาเนี่ยนะครับเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา โดยวันนี้คุณช่อเนี่ยนะครับก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหลังจากที่ปารีณาแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่วันที่7สิงหาคมปีที่แล้วครับเกือบปีนะครับเนี่ยยังไม่พ้นชั้นพนักงานสอบสวนเลยนะครับนี่ก็เดือน จะเดือนกรกฎาคมอยู่แล้ว เอ๋ไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วจะครบปีแล้วมั้งครับมันก็เหมือนชนักติดหลังที่ต้องทำให้การขยับเนื้อขยับตัวมีความลำบากเพราะต้องเที่ยวไปโรงพักนะ เห็นไหมฮะ ฟ้องหมิ่นด้วยการโฆษณาจะปีหนึ่งแล้วนะครับคดียังไม่พ้น โรงพักเลยนะครับคุณผู้ชมครับขณะที่นางสาวพนิกาโฆษกพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นเนี่ยมีการกล่าวหานางสาวปารีณาทำนองว่าทำให้สังคมแตกแยก ก็เลยทำให้เอ๋ไม่พอใจ หลังจากที่ ไปสน.ลุมพินีเนี่ยนะครับคุณพนิกาหรือว่าคุณช่อเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไว้แบบนี้ บอกว่าตนเพิ่งได้รับหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเมื่อ3วันที่แล้วปกติแล้วตำรวจทำงานช้าบ้างเร็วบ้างหากคดีไหนอยู่ในความสนใจของประชาชนก็จะเร่งรัดดำเนินการแต่คดีนี้ผ่านมาแล้ว1ปีเพิ่งมีหมายเรียกนั้นช้าไปหรือไม่หรือว่ามีเหตุอะไรทำให้ต้องออกหมายเรียกในช่วงนี้หรือไม่ ทั้งที่ในตอนนี้ประเทศไทยมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจมากกว่าคดีเล็กน้อยแบบนี้ ทั้งเรื่องโควิดเงินกู้งบประมาณ1ล้านล้านบาทสำหรับคดีนี้ตนจึงไม่มีความกังวลใดๆอย่างไรก็ตามตนมองว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คดีนี้ตนไม่มีความเป็นกังวลใดๆนางสาวพนิกาบอกต่อนะครับว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้รัฐสภามีการตอบกระทู้สดเรื่องของนายวันเฉลิมที่ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ประเทศกัมพูชาแล้วก็หายตัวไปทำให้ตนเนี่ยผิดหวังกับคำตอบของนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศแทนที่จะตอบให้ประชาชนมั่นใจในกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ที่ต่างแดนแต่กลับไม่แสดงความกระตือรือร้นการติดตามหาตัวนายวันเฉลิมทั้งที่เป็นภารกิจหลักกระทรวงการต่างประเทศจะต้องดูแลคนไทยโดยไม่แบ่งว่าเป็นคนส่วนมากหรือว่าคนส่วนน้อย ก็แถมประเด็นนี้เข้ามาด้วยนะครับเมื่อเดินทางไปรับทราบข้อหาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนหลังจากที่ย้ำนะครับว่าเอ๋เนี่ยแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สิงหาปี 62 ช่อยังตั้งข้อสังเกตเลยครับนี่คดีผ่านมาจะเป็นปีแล้วนะเพิ่งได้รับหมายเรียกทำไมมันช้าหรือว่าทำไมต้องเป็นช่วงนี้เนี่ยก็ดูเอาไว้แล้วกันนะครับว่าเอ๋กับบุ๋มเนี่ยจะยังคงเปิดศึกใช้ช่องทางทางกฎหมายต่อสู้กันหรือไม่ คดีมันก็ไปลกโรงพักหรือเปล่านี่ก็ขออนุญาตพูดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ตำรวจเขาก็บ่นนะว่าคดีอาชญากรรม คดีฉกชิงวิ่งราวในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เยอะมาก คดีอะไรก็ตามแต่ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยตำรวจแต่ละพื้นที่ทำคดีกันแทบไม่ทันนะครับ ที่ผมพูดจริงๆนะใครที่อยู่วงการสอบสวนเนี่ยจะรู้ ว่าแต่ละปีเนี่ยนะครับการสอบสวนคดีของตำรวจเนี่ยนะครับค้างอยู่เนี่ยเยอะมาก คือค้างอยู่ขนาดไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับพนักงานสอบสวนชุดเดิมเนี่ยทำคดีเดิมยังไม่เสร็จเลยนะครับ แต่พอถึงฤดูการโยกย้ายเขาถูกย้ายไปอยู่สน.อื่นหรือไปอยู่สภ.อื่นแล้วสำนวนก็ต้องให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่เนี่ยที่ถูกแต่งตั้งเข้ามาแทนเนี่ยมาทำแล้วก็ต้องแทบจะนับหนึ่งใหม่เพราะไม่ได้มีความเข้าใจมาตั้งแต่ต้น ถ้าคดีอะไรเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นไปศาลขึ้นไปโรงพักเยอะๆเนี่ยนะครับขอให้รู้ไว้เลยนะครับมันก็จะไปกระทบ กับคดีคอขาดบาดตายคดีขโมยคดีโจรคดีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ฝากให้คิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า เราจะฟ้องอะไรเราจะแจ้งความอะไรก็ทำแล้วมันจะเป็นประโยชน์เสมอไปบางครั้งมันก็ไปเบียดบังคดีของพี่น้องประชาชนเขาด้วยนะฮะ